ระหว่างจะปั้นหม้อกับตีหม้อมึงจะเอาอะไรวันนี้
จะไปตีหม้อครับ โอ้ โซดือ
เรา เวลาเราถอยหลังเราต้องมองอยู่จุด
ทำหม้อชี้จ๋า
อันนี้เป็น
อันนี้คือวิธีอะไรอ่ะ เขย่ามันร้อน อันนี้เป็น อันนั้นเป็นครีมขาวใช่ไหมอันนี้เป็นดำ
เอาละครับผมวันนี้เราก็มาสู่วันที่2ของทริปนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเอาความรู้กันก็คือที่มหาสารคามบ้านเกิดผมเนี่ยมันจะมีชุมชนบ้านหม้อนะครับแล้วเขาก็ยังทำหม้อดินจากดินเหนียวเดิมๆอยู่ก็เลยจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสแล้วก็ไปปั้นหม้อครับวันนี้ยังไงก็มาดูกันครับว่า จะปั้นกันไหมแล้วก็จะปั้นกันเป็นไหมเมื่อวานทอดแหไม่ได้ทอดแต่วันนี้หม้อต้องได้ปั้นครับผมโอเค วันนี้ ระหว่างจะปั้นหม้อกับตีหม้อมึงจะเอาอะไรวันนี้
จะไปตีหม้อครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เราไปทำหม้อใครจะตีก็เรื่องของมึง
ตีอย่างเดียว
ตีมึงจะไปตีทำไมหม้อปั้นขึ้นมาเป็นรูปก็น่าจะปั้นหม้อแข่งกันนะวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปทำหม้อ
เอ้ยเดี๋ยวนี่มึงปั้นเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้ยหู
หูดำเชียว
โอ้โห มึงทำได้ดีนะเนี่ย
โอ้ยหูดำเชียวเลย
สุดยอดสุดยอด
หูกูเหรอ
<laughs> ใช่ดิครับ
เอา ไม่เล่นมันเลย
ไม่
ผมอ่ะพามูจากกรุงเทพมา ก็คือผมเป็นคนอยู่บ้านเขานี่แหละเป็นคนสารคามแต่ว่าเขาอ่ะเขาเด็กกรุงเทพเนาะก็คือจังแม่ๆว่าแหละรุ่นเด็กรุ่นใหม่มันก็บ่ฮู้บ่ค่อยฮู้ว่า เฮ็ดของพวกเนี้ยหรือของโบราณนี่เฮ็ดจังไดแล้วพอดีแม่ๆก็เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดมือพร้อมก็เลยชวนหมู่มาเฮ็ดกิจกรรมมาเบิ่งแล้วก็มาเฮ็ดแล้วก็เดี๋ยวมาขอความรู้จากแม่ๆทุกคนนี่ก็ขึ้นรูปนะครับขั้นตอนแรกนี่ก็คือเป็นก้อนดินกำลังจะทำให้เป็นทรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะทำก่อนเลยแล้วก็เรามาแกล้งไจ๋เหมือนเดิมเพราะว่าไจ๋อะท้องเสียน่าจะมาช้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำก่อน
แย่ลงไปเลยนั่นแหละ
นี่ผลงานผมหม้อผม
โอ้หม้อใบเล็กของคุณเล็ก
ใช่ครับเล็กครับ
โอ้
เรา เวลาเราถอยหลังเราต้องมองอยู่จุดนี้จุดเดียว
ทำหม้อชี้จ๋า ชี้ กำลังใจ
ผมรู้สึกว่าผมยิ่งทำยิ่งแย่แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับสู้ตาย
ภูมิใจกับผลงาน
ภูมิใจแต่รู้สึกว่า มันเริ่มไม่เหมือนหม้อแล้วแม่เขาทำให้เป็นหม้อผมทำให้เป็นเหมือนหม้อจริงๆอ่ะ
จากที่เราจะมาเรียนรู้ วัฒนธรรมหรือแบบการทำหม้อแบบโบราณกลายเป็นที่แบบเรามายืนดู
มึงทำไม่ได้มึงก็พูดเยอะไง คนทำได้เขาก็ไม่พูดกัน
ตู่
ในผลงานคุณอะ
เจ๋งเลยเจ๋งเลย
ผลงานผมอ๋อนี่ไงนี่ จานรองอันนี้กระถาง ดอกไม้ ซึ่งมันไม่เท่ากัน
ดูทีเนี้ยดู
เนี่ยแม่ไม่ได้บอกเลยยังเป็นขนาดนี้
ปากบึ้ง
อันนี้ให้แม่ทำให้
นี่ไหนกูทำเอง
ให้คนอื่นทำให้มาคุยโม้ว่าทำเอง
กูทำเองตั้งนานแล้วแม่ก็เลยมาช่วย
ทำเองตั้งนานแล้วไม่ได้
แม่มอส อย่าปากหนักเลยเรียกแม่เข้ามาช่วยเถอะ อย่าปากหนักเลยเชื่อกูแค่บอกว่าแม่ครับพูดเพราะแค่เนี้ยสองคำ แม่ครับ
อ๋อ
มือนี่เราจะกอดอะไรมือนี่เราจะบีบมือนี่
หลอกล่อสุดท้ายก็ไม่รอดเห็นปะผมบอกแล้วไม่มีใครรอดหรอก
เขานี่โปรย ลงไป
เองเองวะ เดี๋ยวอีก แตกแล้วหม้อแตกแล้ว แม่อุดหม้อแตกอ่ะมอส
ไหวไหม
ทำใหม่หมดเห็นไหมแม่แก้ใหม่หมดเลยยังไงล่ะ ทรงหมดทุกคนทรงดีเยี่ยม สุดท้ายเป็นไง แตก ขอท้าแข่งได้ไหมครับ
เชื่อตรงที่มึงกล้าท้าใช่ไหม
กูทำมือ กูไม่ใช้เครื่องสักนิด
เมื่อกี้มันไม่ได้ใช้ตีน
เหมือนยิ่งพูดผมก็สู้อะไรไม่ได้นะผมมาแข่งเขาทำไมวะเนี่ย
ความรู้สึกที่ทำหม้อเหรอฮะทำแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่าได้โฟกัสได้เพ่งสมาธิไปกับงานอะไรบางอย่าง แล้วก็อีกอย่างนึงคือ feel มันเหมือนผมปั้นดินน้ำมันตอนเด็กๆอะครับมันดึงจุดสนใจผมแล้วก็โฟกัสลงไปที่สิ่งเดียวแล้วมันก็สนุกดีครับแบบเพลินๆได้มานั่งแบบค่อยๆจับแต่งนิดแต่งหน่อยนู่นนี่นั่นคือแล้วมันก็ไม่ได้เป็น feel แบบงานที่จะต้องยากอะไรขนาดนั้นแล้วมันเป็นประคองเบาๆค่อยๆคืนแล้วมันก็ได้เป็นรูปร่างแบบที่เราต้องการ ก็สนุกดีครับ
วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาทำหม้อนะครับก็เสร็จสิ้นอันสมบูรณ์เป็นไงแล้วดีไหม
ดีสนุก
สนุกเห็นไหมบอกแล้วว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรที่มีสาระแล้วก็ให้ความรู้คนดูด้วยให้ความรู้พวกเราเองด้วย
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่มากก็น้อยแหละอย่างน้อยก็ได้หม้อกลับบ้าน
อ่ะอย่างน้อยกูก็ได้ฝึกปั้นหม้อครั้งแรกอะ
เหมือนกันกูครั้งแรก
จริง เออครั้งแรก
กูไม่ใช่ครั้งแรกแต่ก็สนุกดี
ขอบคุณนะครับศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาปั้นหม้อดิน
ตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับคือบ้านหม้อแห่งนี้นะครับผมเผื่อใครสนใจอยู่ก็แวะเข้ามาได้นะครับคนที่อยู่ใกล้เคียงหรือแบบจังหวัดใกล้เคียงอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ได้เพราะตรงนี้ยังมีดั้งเดิมเปิดสอนทุกวันทุกคนก็
อยากรู้อะไรถามได้หมด
ใช่ โอเค เอาละครับตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาถึงวัดป่าวังน้ำเย็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้เลยข้างหน้าเราก็จะเจอกับท้าวเวสสุวรรณนะครับถ้าใครอยากจะมาขอพรสายมูผมแนะนำมาตรงนี้เลยนะครับครบทุกพระองค์ในท้าวเวสสุวรรณและศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็ข้างหลังเป็นศาลาใหญ่เป็นศาลาไม้ทั้งหลังและดีด้วยทุกอย่างแล้วเขาบอกว่าใหญ่มากและเสา 3-4 คนโอบไม่มิด แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เพื่อนๆผมนำเข้าไปแล้วไป ผมจะโอบเสาในโบสถ์ให้ดูว่าใหญ่แค่ไหน ใช่ไหม หนึ่งคนโอบ
มันไม่เห็นมั้ง ตัวเบลเลอร์เบล่า ไม่เห็น
เนี่ยที่ผมพูดกับเพื่อนว่าเสาอ่ะ 4-5 คนโอบอ่ะเพื่อนเราเพื่อนไปเจอว่าไหน เสา 4-5 คนโอบมึง นี่ มาโอบดู4คนจะโอบจะโอบจะโอบ ได้หมดไหม
หลังจากที่เราไปเรียนฝึกปั้นหม้อเสร็จนะครับวันนี้เราก็ได้มาไหว้พระและแบบมาสักการะวัดใหญ่เหมือนวัดมีชื่อเสียงของทางมหาสารคามครับชื่อวัดอะไรนะ
วัดป่า
วัดป่าวังน้ำเย็น
วัดป่า
วังน้ำเย็น
วังน้ำเย็นครับซึ่งแบบใหญ่มากแล้วพระก็ใหญ่มากพื้นที่แบบเยอะมากเลย
หลังจากนี้จะไปแก่งเลิงจานต่อ
แกงเรืองจันทร์ต่อ
ที่มีตั้งเยอะ ครับ นี่ ดู
นี่ไงเขาถอยออกตอนแรกมันใกล้ไงอ่ะตอนนี้กระจายออกได้ละอ่ะ
เฟรมมันแคบไหม
ไปเลยไปที่อื่นหน่อย
เอาละครับถึงแล้วครับ นี่แหละ แก่งเลิงจานมหาสารคามเดี๋ยวไปตามหาเพื่อนๆครับตอนนี้ไม่รู้ว่าแยกไปไหน feel ศิลปินซะเหลือเกินแต่ละคนอ่ะคงอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวไปหาฝั่งที่นี่ก็จะมีทั้งของกินมีตลาดมีที่ให้ปั่นจักรยานวิ่งรอบได้ทำกิจกรรม ทุกอย่าง healthy สุดๆแล้วก็มีโซนไม่ healthy ด้วยก็มีโซนทำลายตับข้างหน้าก็มีก็อยู่ที่พวกเราต้องการแบบไหนก็ไปหาตรงนั้นเอาตามชอบได้เลยที่นี่มีหมดอะ แต่ตอนนี้ไปหาเพื่อนก่อนตอนนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวพาไปหาซื้ออะไรกิน เพื่อนๆหิวแล้ว ได้เวลาเด็กๆต้องกิน นะศาลหลักเมืองเคยเห็นไหม
เคยสิครับไปกัน
ไปทำงานที่เรารักกันเถอะ
ไม่เราเดินเข้าไปก่อนไหม นะเดินเข้าก่อน
แล้วแต่เลย
ว่าต้องหาอะไรสนุกสนุกเล่นกันแล้วแหละตอนนี้มัน เดี๋ยวต้องเดินรอบนึงก่อน ผมเริ่มแบบว่าอ่อมแล้วนิดนึงเพราะว่า ผมอยากกินแต่เพื่อนห้ามไว้
กินนี้ตัวอ้วน ลองดู ไง
กินเอาอันนี้เอา
ผมชอบกินอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมผสมอ่ะ
ทำไมอ่ะผสมไม่ได้หรอ
เนื้อดี
ไม่ได้เลยไง
ของกูมีรถด่วน หนูเรือหรอป้า
นี่เขาเรียกว่าโปรตีนฝูงบินต่ำ
ทุกคนถือไปเดี๋ยวผมกินให้
เนี่ย
ทุกคนทำงานดีมาก ผมประทับใจตัวพวกคุณ
กูไม่ประทับใจในตัวมึงอ่ะ
ให้กูกินไส้กรอกได้เมื่อไหร่
อร่อยเหรอ
อร่อย หรือหิวไม่รู้ แต่อร่อยแต่อร่อย แต่อันนี้ของมอสนะ แต่มอสบอกว่าไม่กินแล้วผมก็เลยต้องเอามากิน
พูดตอนไหนอ้าวมึงแย่งจากมือกูไปเลย
เอาละ แผนการของเรานั้นมันสำเร็จแล้วล่ะขั้นหนึ่งแบบแรกเลย เอาแบบที่เห็นเลย เหมือนแมลงไง เหมือนแมลง
ข้าวโพด
ข้าวโพด เห็นป่ะๆมันคือข้าวโพดสมองคนเราอ่ะมันก็มองได้สองแบบแหละ
คิดให้มันดี
คุณคิดแบบไหนอะ
แบบแรก แบบแรกที่คนเห็นแบบแรกกันอ่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้คือวิธีอะไรอะ
เขย่าร้อน
อันนี้เป็น อันนั้นเป็นครีมขาวใช่ไหมอันนี้เป็นของดำ
คือของดำเท่าไหร่
อันนี้เป็นของดำ
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะทะลักออกมา
แปะหัวมัน
ลองแบะหัวสิ
เอาให้จิ้ม
ร้านนี้เลยครับได้เลยได้เลย
ร้อนร้อน
หนาวเหรอปากสั่นเลย
หอยไทยอร่อยที่สุดครับ คือหอย มีหอยไทยกับหอยนอก ซึ่งหอยนอกเนี่ย ถ้าสมมติผมเคยกินของหอยเกาหลีเนี่ย มันจะคาวและเหนียวด้วย แล้วเป็นหอยไทยเขาจะหวาน เวลาสั่งหอยนางรมนะครับ ก็ถ้าร้านไหนเขาบอกว่าอุ้ยหอยนางรมใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ดูดีๆครับว่าเป็นของสุราษฎร์หรือของเกาหลีหรือของต่างประเทศของสุราษฎร์อร่อยที่สุดครับ
ใหญ่เลยเราเท่แล้ว
เรื่องคุณภาพนี่
ตัวใหญ่เลย
ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ
เด็กกรุงเทพแบบมึงอ่ะ
โอ้โห เหี้ย
ปลาเลยมึง
ที่ยาวนานนะครับผม
เหมือนปลา
นะฮะโอ้โห ตั้งแต่ยุคสงคราม
เหมือนกินหนังปลาเลยครับ
นะครับผม
อร่อยครับ
พัฒนานะครับ
ได้ถ้าไม่มองลาย คือต้องไม่มองฝั่งเนี้ย ได้ครับ
เลยว่าไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการทนทานนะฮะบอกเลยว่ามาจากสงครามโลกยังไงก็ทนแน่นอน
เนี่ยร้าน
แรงที่สุด
พี่หลัง
แล้ว
แมลงทอด
เฮ้ยเหมือน
มีศูนย์บริการนะครับที่จังหวัดมหา
พอแล้ว
ด้วย
ก่อนขึ้นบอกอะไรรักแม่มากครับ
ย่อขึ้นเลยครับขึ้นเลย เอาได้เลยครับคุณน้องเดินในเลยคุณสาวเดินในครับด้านในเลย มาแล้วอยู่นะมาเลย มา เอา เอาดิต่อไปครับสมาชิกรอบนี้ด้านหน้าเรียนเชิญครับ
มันแข็งเนอะอากาศ ไม่ได้สนใจคุณแม่เลย
15 16
อย่างนั้นลูกแค่ขออย่างเดียวหนูจะเอาเท้าไปแบบไม่ได้รางวัลป้าตักไม่ได้ป้า
เดินไปตามบานเดินนักรบโหแล้วมีเส้นซิกกัดเลย
นี่
โอเคครับผมและสุดท้ายแล้วนะฮะก็ ผมอยู่คนเดียวครับ ก็วันนี้ผมก็ success นะ <laughs> ได้พาเพื่อนมาแกล้งมาเที่ยวมาเล่นก็ได้แกล้งแต่เมื่อวานตั้งแต่ต้นคลิปไปแต่เมื่อวานที่เราแบบไปทุ่งนงทุ่งนาจนตอนนี้ก็พาเพื่อนมาจบตรงนี้ก็สนุกดีครับรอติดตามครั้งหน้าแล้วกันว่าผมจะพาเพื่อนๆไปไหนหรือเพื่อนๆคนไหน ในแก๊งจะพากันไปไหนอีก หรือทริปคลิปนี้จะเป็นทริปแรกและทริปสุดท้ายก็ได้ เพราะถ้ามีคนดู เราก็จะไม่ได้ทำต่อไปนั่นเอง ได้โปรดดูหน่อยนะครับ ถ้าคนดูมาถึงตอนเนี้ยขอบคุณมากนะครับ subscribe ดูเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้เราอย่างน้อยๆมาติชมมันก็ยังดี มาดุมาด่ามาบอกกล่าวกันหน่อยว่า เราควรปรับอะไรแก้ตรงไหนนะครับ เพราะว่าครั้งแรกพวกเราก็ ประมาณนี้ โอเคครับ วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปแล้วบ๊ายบาย
พี่ถอยรถหน่อยครับ แทบจะ100%พี่ถอยรถหน่อยครับพี่
พี่ไม่เอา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 
ไอเด็กคนนี้มันตื้อขาย
ตื้อป่ะ
500
ไม่เอาน้องไม่เอาอย่าจับรถอย่าจับรถพี่ถึงไม่ใช่รถพี่ก็ตาม
500ถึงไม่ใช่รถพี่ก็ตามอย่าจับรถพี่
500ทำอะไรบ้างครับ500ทำอะไรบ้าง
มีแฟนอยู่ในอำเภอ
ลุกไซ
แล้ว
ไม่ชัก
ครับ เพื่อนอยากคุยด้วยสนใจไหม
ฮะ
ไม่เอา
มา โอเคโอเคโอเค
300
โอเคเดี๋ยวติดไว้ก่อนปีหน้าจ่าย
ฮะผ่อนจ่ายได้เปล่า ได้พี่วันละ30ก็ได้พี่
วันละ5 บาทได้ไหมมีแค่นั้น
ขอเดือนละ3 บาทได้ไหม พี่
เพราะทั้งวัน ใช้วันละ100เอง
นั่นดิพี่งี้พี่เอาของพี่เถอะ ให้พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะพี่เหอะพี่พูดขนาดเนี้ย อย่ากลับคำนะ
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ท่าพระจันทร์ครับมหาสารคามต่างจากท่าพระจันทร์ที่นู่นไงชิ
ต่างกันตรงที่ท่าพระจันทร์ที่นู่นมีเรือ
ส่งเร็วใช่ไหมอ่ะมอสส่งเร็วไปหน่อยขอโทษทีเพื่อน
ท่าพระจันทร์ที่นู่นมันจะเป็นร้านขายพระส่วนมากครับที่นี่มันจะเป็นร้านอาหารและจะมีคาเฟ่อยู่ข้างๆด้วย ซึ่งผมเป็นคนสารคามแท้ไอ้เหี้ยนี่ตัวปลอม
challenge ก็คือนะครับ สั่งทุกเมนูที่เราอยากกินให้ลงท้ายคำว่ากะหรี่หรือมีคำว่ากะหรี่เริ่มที่ผมปูนิ่มผัดผงกะหรี่
กะหรี่คั่วพริกเกลือครับ
ปลาทับกะหรี่
กะหรี่น้ำแดง
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กะหรี่
แกงส้มชะอมกะหรี่
จะอมกะหรี่จะอมกะหรี่
เล้งหลี่เลียบ
แล้วก็ข้าวโถนึงครับ
แต่มอสทำท่ากดดิ
แถวบ้านกดเรียนเนี่ย
มึงเคยเรียนนวดเหรอ
กดจุด
แนบประตู
ตาแนบประตู ตาแนบประตูเสร็จ แนบลิ้น
แล้วทีนี้ตอนนั้น
แล้วก็รัว มึงให้กูเข้าไป
เปิดมึงจะเปิดไม่เปิด
แล้วก็เลียปาก
ทำไมถึงเป็นตากุ้งยิงเพราะแบบนี้ใช่ไหม
เราก็เริ่มรู้สึกกลัวแล้วแต่
ผีจ๋าพี่มาแล้ว ฟังเรื่องผีผีเข้ามาได้ไงวะ มันแทรกได้ตอนไหนวะเนี่ย
วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะ เราก็มาถึงสุดปลายทางแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ที่กูจะอยู่กับมึง
ก็พาเพื่อนๆมาล้มลุกคลุกคลานตั้งแต่เริ่ม จนวันสุดท้ายก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ สิ้นสุดทางเพื่อน โอเคครับแล้วก็มหาสารคามน้ำไม่ต้องของเรานะครับ ก็ต้องจบไปก่อนเป็นที่เรียบร้อย
น้ำไม่ต้องของแค่ไม่ให้กูอาบน้ำเลย ลากกูอยู่นั่นอะ